สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ มีใครเคยตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วรู้สึกว่าลูกเล่นดูซ้ำ ดูจำเจนะคะ ในวันนี้ดิฉันก็เลยมีแอปพลิเคชันดีๆสำหรับการตัดต่อที่น่าสนใจ และไม่ค่อยได้เห็นมีคนใช้กันนะคะ นั่นก็คือแอป videoleap ค่ะ เป็นอีกหนึ่งแอปที่มีฟีเจอร์ในการตัดต่อที่หลากหลาย โดยในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ zoom in zoom out ในคลิปนะคะ ในคลิปสามารถขยายเข้าขยายออกได้ทำให้มีลูกเล่นน่าสนใจยิ่งขึ้น สามารถทำตามง่ายๆตามนี้เลยค่ะ กดเข้ามาในแอปสังเกตเครื่องหมายบวกด้านล่างสีแดง จะมีให้เลือกคลิปที่ต้องการจะตัดต่อ และกดเลือก Add to Project รอให้นำวิดีโอเข้าสักครู่นะคะ ในส่วนนี้เราสามารถเลือกขนาดของคลิป ที่เราต้องการในการนำเสนอ มีทั้ง TikTok Reels ใน Instagram YouTube และเฟรมต่างๆให้เลือก เลือกแล้วกด Continue เพื่อไปต่อ กดเลือกในส่วนของวิดีโอ สังเกตที่มุมล่างขวา จะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมคู่กับเครื่องหมายบวก กดหนึ่งครั้งเพื่อเลือกจุดเริ่มต้นที่จะซูม และกดอีกจุดที่จะซูมเข้า ใช้นิ้วซูมวิดีโอเท่าที่ต้องการ ปรับความเหมาะสมของคลิป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะรู้สึกว่าโอเคแล้ว ต่อมาเราจะบันทึกคลิปเพื่อส่งออกไปยังแหล่งต่างๆ กด Export มุมบนขวา กด Save รอสักครู่เพื่อดาวน์โหลดคลิป ถึงขั้นตอนนี้แปลว่าเราบันทึกคลิปสำเร็จ สามารถกดแชร์ไปยังช่องทางอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมี